สวัสดีนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาให้เหตุผลเกี่ยวกับการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตกันต่อนะคะ ซึ่งครูบอกแล้วว่าเราจะไม่ได้เรียนการสร้างโดยตรงนะคะ เพราะเราเคยเรียนไปแล้วตอนม.1 แต่เราจะมาให้เหตุผลกันว่าทำไมการสร้างโดยใช้วงเวียนกับสันตรงนะคะ ที่เราเคยทำไป มันถึงได้ออกมา ตามที่เราต้องการนะคะ เราจะให้เหตุผลกันนะคะ ซึ่งเราถึงหัวข้อที่ 4 แล้วนะคะ หัวข้อที่ 4 ก็คือการแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้นะคะ โจทย์ก็จะทบทวนการสร้างก่อนเนาะ โจทย์จะให้มุมมา 1 มุมนะคะ แล้วเราก็ต้องทำการแบ่งครึ่งมุมนั้นโดยใช้วงเวียนและสันตรง ดังนั้นถ้าครูอยากสร้างเส้นรังสี BD นะคะ แบ่งครึ่งมุม ABC มันก็จะมีลักษณะ แบ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะทำอย่างไร วิธีการทำก็คือถ้านักเรียนจำได้เราจะใช้จุดศูนย์กลางของวงเวียนของเรานะคะ ไว้ที่จุด B ค่ะ ที่มันเป็นแหลมๆของวงเวียนเนาะ จุดไว้ที่จุด B ก่อน จากนั้นกางวงเวียนออกมารัศมีพอสมควรค่ะ กางอ้ามันออกมาค่ะ จากนั้นอ้าเสร็จปุ๊บให้นักเรียนลากส่วนโค้งตัดค่ะ ตัดเลยนะคะ ตัดกับ A ตัดกับ AB ตรงนี้นะคะ กับ BC ตรงนี้นะคะ จะได้จุดตัด 2 จุดค่ะ เกิดจุดตัดขึ้นมา 2 จุดครูขอตั้งเป็นจุด M กับจุด N นะคะ เมื่อนักเรียนได้จุดตัดขึ้นมา 2 จุดแล้วนะคะ เรากำลังจะใช้จุดตัดตำแหน่งนี้ต่อค่ะ ใช้จุดตัดตำแหน่งนี้ต่อก็คือให้นักเรียนเอาวงเวียนของเราไว้ที่จุดตัดทั้งสองค่ะ เอาไว้ที่จุด M ก่อนก็ได้ จากนั้นกางวงเวียนออกมารัศมีพอสมควรนะคะ แล้วก็ให้ตัด ชืบด้านบนแบบนี้ค่ะ โอเคไหม ในขณะเดียวกันกางวงเวียนเท่าเดิมนะคะ แต่ย้ายมาไว้ที่จุด N แล้วก็ลากวงเวียนตัดชืบค่ะ โอเคไหมคะ ตัดชืบเลย นักเรียนจะได้จุดตัดเกิดขึ้น ขอตั้งชื่อเป็นจุด D นะคะ แล้วเราก็จะสามารถลาก เส้น ขึ้นมาได้เลยนะคะ เส้นที่ได้ออกมาเนี่ยจะแบ่งครึ่ง มุมนั่นเองนะคะ จะแบ่งครึ่งมุม A B C นั่นเองค่ะ ขอครูเลื่อนนิดนึงนะ โอเค ก็จะได้เรียบร้อยแล้วเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้เหตุผลกันว่าทำไม มุมนี้ค่ะ ABD กับ DBC มุมถึงเท่ากัน เพราะการแบ่งครึ่งก็คือมุมทั้งสองตรงนี้จะเท่ากันนะคะ เราจะมาให้เหตุผลกันนะ ว่ามุมตรงนี้กับมุมตรงนี้เท่ากันนะคะ คราวนี้ ครูขอลากเส้นเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ จากรูป ลากเป็นเส้นนี้ค่ะ MD เอ้าคุณลากไม่ได้ ครูลากไม่ได้นักเรียน ครูขอลากเส้นเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ก็คือ MD นะคะกับ DN โอเคไหมคะ ขอลาก2เส้นนี้เพิ่มนิดนึงนะคะ นักเรียนจะพบว่าจะเห็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ ส่วนใหญ่เราจะใช้เรื่องสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการเนาะ มาใช้ในการพิสูจน์นะคะ โอเคเนาะ ดังนั้นวิธีการพิสูจน์นะคะ ครูก็จะทำการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้ค่ะ เท่ากันทุกประการ เพราะถ้าเรารู้เมื่อไหร่ว่ามันเท่ากันทุกประการ มุมที่มันสมในกันมันก็จะเท่ากันด้วยนะคะ ดังนั้นครูก็เลยต้องการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมMBD เนาะ MBD นะคะ สามเหลี่ยม MBD อ๋อ ถ้าเอาเหมือนใบงานนักเรียนก็จะเป็นสามเหลี่ยม BMD เนาะ สามเหลี่ยม BMD นะคะ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมด้านล่างตรงนี้นะคะ คือ BND นั่นเองค่ะ แต่เท่ากันทุกประการแบบไหน มีความสัมพันธ์แบบไหนยังไม่เติมคำตอบค่ะ ครูยังไม่เติมคำตอบ แต่เราก็มาดูก่อนว่าทำไมมันถึงเท่ากันทุกประการ มันมีอะไรที่มันเท่ากันบ้าง เราจะได้สรุปคำตอบได้นะคะ มีอะไรเท่ากันบ้าง อันที่หนึ่งเลยก็คือ นี่ค่ะ BM นักเรียน BM เท่ากับด้านไหน ดูเส้นโค้งเส้นนี้ค่ะ ระยะของโค้งนี้มันใช้วงเวียนขนาดเท่ากัน ถูกไหม แสดงว่าสามเหลี่ยมรูปบน BM จะเท่ากับ BN นั่นเอง โอเคไหม ดังนั้น BM เท่ากับ BN ค่ะ อันแรก เหตุผลก็คือมันใช้รัศมีของวงกลมเดียวกันค่ะ มันมีรัศมีของวงกลมเดียวกัน ใช้วงเวียนที่มันกลางเท่ากันนะคะ อันนี้ก็คือเหตุผล ด้านที่1แล้วนะ ถัดไปมีด้านไหนอีกที่มันความยาวเท่ากันก็คือ จะเป็น MD ค่ะ เพราะว่าอะไร MD ตรงนี้ตอนจำได้ไหมเมื่อเราเอาวงเวียนมาไว้ที่จุดนี้เรากางวงเวียนประมาณหนึ่งใช่ไหมพอสมควร แล้วเราก็ลากเส้นตัด จากนั้นเราย้ายมาไว้ที่จุด N แล้วก็ลากโค้งให้มันตัด แสดงว่าระยะ MD จะเท่ากับ ND นั่นเอง เหตุผลก็จะเป็นไงคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ คือจากการสร้างนะคะ เราใช้รัศมียาวเท่ากันค่ะ จากการสร้างนะคะ เราใช้ รัศมี ยาวเท่ากัน สองอันแล้วนะ สุดท้ายค่ะ เจอบ่อยมากค่ะนักเรียน รูปสามเหลี่ยม BMD จะมีเส้น BD ที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ สีฟ้านี้นะ ในขณะเดียวกันสามเหลี่ยมรูปล่าง สามเหลี่ยม BND ก็มีความยาวด้าน BD อยู่เช่นเดียวกัน แสดงว่า BD จะเท่ากับ BD ค่ะ เหตุผลก็คือมันเป็นด้าน ร่วมนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันซ้อนทับกันเคยบอกแล้วเนาะ ด้านที่มันซ้อนทับกันเป็นเส้นเดียวกัน เราจะเรียกว่าด้านร่วมนั่นเองค่ะ ดังนั้นสรุปได้แล้วค่ะว่าสามเหลี่ยม BMD กับสามเหลี่ยม BND เท่ากันทุกประการแบบใดคะ มีอะไรเท่ากันบ้าง สัญลักษณ์แบบนี้คือ ด้าน อันนี้ก็คือ ด้าน และอันนี้ก็คือ ด้าน ดังนั้นมีความสัมพันธ์แบบ ด้าน ด้าน ด้านนี่ค่ะ ด้านด้านด้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้น สิ่งที่เราได้มาเราจะได้แล้วว่ามันจะมีมุมที่มันเท่ากันอยู่ มุมที่เราต้องการก็คือ อะไรคะ MBD ใช่ไหมคะ MBD ถ้าเป็นมุมต้องมี 3 ตัวใส่หมวกแบบนี้นะคะ เท่ากับมุม NBD นะคะ สองมุมนี้จะเท่ากันแล้วเรียบร้อยค่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นมุมที่ สมในกันนะคะ เป็นมุมคู่ที่สมในกัน จากการที่มันเท่ากันทุกประการเนาะ ดังนั้นมุมสองมุมนี้ก็เลย เท่ากันนะคะ เท่ากันเนาะ จากรูปที่สร้างก็เลยได้ว่า BD เนี่ยจะแบ่งครึ่งมุม A B C นะคะ เพราะว่าอะไรคะ ABD เนี่ยเท่ากับ CBD นั่นเอง นักเรียนจะเห็นที่มันสรุปด้านล่างอยู่แล้วเนาะครูเขียนเพิ่มเติมให้นิดนึงก็ได้ก็คือดังนั้นนะคะ มุมที่เราได้ก็คือ ABD นะคะ นี่ เท่ากับมุม CBD ค่ะ CBD เพราะว่าครูแค่เปลี่ยนตัวอักษรเฉยๆเนาะ จริงๆแล้วมันก็คือสมบัติการเท่ากันนั่นเองค่ะ เมื่อมุมเท่ากันแสดงว่าเส้นที่เราลากมันก็จะแบ่งครึ่งมุมนั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อแรกนะคะ ถัดไปหัวข้อถัดไปข้อที่ 5 นะคะ แบบที่ 5 คือ การสร้างเส้นตั้งฉากนะคะ จากจุดภายนอก การสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอก ทบทวนขั้นตอนวิธีการสร้างก่อนสร้างยังไง วิธีการสร้างนะคะ นักเรียนจะต้องใช้วงเวียนนะคะ เอาจุดศูนย์กลางของวงเวียนไว้ที่จุด P จากนั้นกางวงเวียนออกมารัศมีพอสมควร ให้เกินตัวอะไรคะ ให้เกินความยาวของ AB นะคะ ให้แบบกางออกมาให้เกินตรงนี้ แล้วก็ลากส่วนโค้งได้เลยค่ะ ครูขอเป็นสีนิดนึง ลากส่วนโค้งตรงนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนลากส่วนโค้งนักเรียนจะพบจุดตัดอยู่ 2 จุด ขอตั้งชื่อเป็น จุด M และ N นะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนได้จุดตัดปุ๊บ เราจะใช้จุดตัดต่อ เราก็จะเอาวงเวียนไว้ที่จุด M ค่ะ แล้วเราก็กางวงเวียนออกมา รัศมีพอสมควรค่ะ เท่าไหนก็ได้ น้อยกว่าเดิมก็ได้นะคะ แล้วเราก็ลาก ส่วนโค้งตัดค่ะ ชึบ จากนั้นกางวงเวียนเท่าเดิมนะ เท่ากับ M เมื่อกี้เลยนะ ย้ายมาไว้ที่ N แล้วก็ลากส่วนโค้งตัดชึบ นักเรียนจะได้จุดตัดขึ้นมาใหม่อีก1จุด ขอตั้งชื่อเป็นจุด Q ค่ะ เพราะครูต้องการสร้าง PQ เมื่อนักเรียนได้จุดตัดเสร็จปุ๊บให้นักเรียนลากเส้นตรงนะคะ เชื่อมระหว่าง P กับ Q ได้เลยนะคะ เชื่อมระหว่าง P กับ Q ได้เลย ฟึบ ใส่เป็นเส้นตรงเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นที่เราลากมา PQ อันเนี้ยจะตั้งฉาก กับส่วนของเส้นตรง AB นั่นเองนะคะ คราวนี้ เราจะมาทำการพิสูจน์ว่าทำไมเส้นที่เราลากเนี่ยมันถึงตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AB ทำไมมันถึงตั้งฉากนะคะ คราวนี้ในการสร้างนะคะครูก็จะขอลากเส้นเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในการให้เหตุผลนะ ก็คือขอลากเป็น MP ตรงนี้นะคะ แล้วก็ PN นะคะ แล้วก็ MQ กับ QN นะคะ ลากให้ครบเป็นแบบนี้เลยนะคะ จริงๆมันต้องแบบ balance กันนิดนึงนักเรียนอาจจะดูภาพจากในใบงานนะคะ ของครูมันอาจจะแบบเบี้ยวๆนิดนึงเดี๋ยวครูเถิบให้แล้วกันนะคะ โอเค ไม่รู้จะเท่าหรือเปล่านะคะ ลองลากเส้นก่อน โอเค พอได้นะคะ พอได้ เราก็จะมาดูกันนะคะว่า ทำยังไงถึงจะได้พิสูจน์ถึงจะได้ว่าตรงนี้เป็นมุมฉากนะ เราจะเริ่มจากการพิสูจน์ก่อนว่าสามเหลี่ยมนี่นะคะ MPQ นะคะ สามเหลี่ยมอันใหญ่ฝั่งซ้ายนะคะ กับสามเหลี่ยมอันใหญ่ฝั่งขวาเท่ากันทุกประการก่อนค่ะ อันดับแรก ดังนั้นขั้นตอนการพิสูจน์นะคะ สามเหลี่ยม MPQ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม NPQ ค่ะ NPQ ก็คือฝั่งขวาอันนี้เนาะ เท่ากันทุกประการมีความสัมพันธ์แบบใด เดี๋ยวเรามาหากัน เดี๋ยวครูค่อยให้เหตุผลเพิ่มเติมนะคะ ค่อยสรุปเนาะว่ามีความสัมพันธ์แบบใดนะคะ คราวนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มกันว่าความยาวตรงไหนมันเท่ากันบ้าง หรือว่ามุมไหนมันเท่ากันนะคะ เพราะ ด้านแรกค่ะที่มันเท่ากันก็คือ จำได้ไหมตอนที่ครูลากเส้นแรกคือเส้นโค้งอันนี้ เรากางวงเวียนเท่าเดิมนะคะ เรากางวงเวียนเท่าเดิมดังนั้นเส้นที่เราลากระยะที่เราลากจะเป็น2เส้นนี้ นะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่าอันแรกนะคะ MP เท่ากับ NP นั่นเองค่ะ 2เส้นนี้ MP กับ NP นะคะ เส้นแรกสีเขียวอันนี้นะ ดังนั้น MP เท่ากับ NP เหตุผลก็คือเราใช้ รัศมีของวงกลมเดียวกันค่ะ เหตุผลจะคล้ายๆเดิมตลอดเลยเนาะ เพราะว่าเราใช้วงเวียนนะคะ ถัดไปมีความยาวส่วนไหนอีกเท่ากัน เมื่อนักเรียนได้ส่วนโค้งเกิดจุดตัด MN จำได้ไหม เราเอา วงเวียนมาไว้ที่จุด M ก่อน กลางวงเวียนรัศมีพอสมควรตัดตรงนี้ จากนั้นไว้ที่ N ตัดตรงนี้นักเรียนจะได้จุดตัดระยะตรงนี้ก็ต้องเท่ากันค่ะ ก็คือ MQ กับ NQ เท่ากันค่ะ MQ เท่ากับ NQ เหตุผลก็เพราะว่า จากการสร้างเหมือนกันค่ะ เราใช้ รัศมียาวเท่ากันค่ะ สุดท้ายสามเหลี่ยมใหญ่ฝั่งซ้ายสามเหลี่ยมใหญ่ฝั่งขวา เราจะได้เส้นตรง กลางถูกไหมคะ เส้นตรงกลาง สามเหลี่ยมซ้ายก็มีเส้นตรงกลาง สามเหลี่ยมขวาก็มีเส้นตรงกลาง ดังนั้นก็จะได้ว่า PQ เท่ากับ PQ ค่ะ เราเรียกว่า ด้าน ร่วมนั่นเอง เราจะเรียกว่าด้านร่วมนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราสรุปได้แล้วว่าสามเหลี่ยมซ้ายกับสามเหลี่ยมขวา เท่ากันทุกประการแบบใด อันแรกคือด้าน อันที่2คือด้าน และอันที่3ก็คือ ด้านนั่นเอง ดังนั้นก็จะมีความสัมพันธ์แบบ ด้าน ด้าน ด้านนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ว่าสามเหลี่ยมซ้ายกับสามเหลี่ยมขวาเท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้านแล้ว สิ่งที่เราได้ตามมาก็คือมุมมันจะมีมุมที่มันเท่ากันอยู่ ครูขอใช้แค่มุมเดียวก็คือมุมด้านบนนะคะ ตรงนี้ มุม1อันนี้มุม2นะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่ามุม1เท่ากับมุม2ค่ะ เราจะเรียกว่ามุมคู่ที่ สมในกัน โอเค ยังไม่จบค่ะ ถัดไปครูเปลี่ยนใหม่นะคะ ครูจะไม่ดูสามเหลี่ยมใหญ่ซ้ายกับสามเหลี่ยมใหญ่ขวาและ ครูจะดูเป็นด้านบนซีกบนซีกเดียวค่ะ คือสามเหลี่ยมซ้ายฝั่งบนกับสามเหลี่ยมขวาฝั่งบน ว่ามันเท่ากันทุกประการ ดังนั้นก็จะเป็นสามเหลี่ยม อ๋อครูลืมเติมตรงกลางนะคะ ตัว C สามเหลี่ยม MPC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม NPC ค่ะ เดี๋ยวเรามาให้เหตุผลกันว่ามันมีความสัมพันธ์แบบใดนะคะ มีความสัมพันธ์แบบใด เรามาให้เหตุผลกันนะคะ เพราะอะไรบ้างนะคะ เพราะอะไรบ้างสามเหลี่ยมซ้ายบนกับสามเหลี่ยมขวาบนถึงเท่ากัน เริ่มจากดูเส้นเดิมยังได้เลยค่ะ ก็คือ MP กับ NP สีเขียวเหมือนเดิมนะคะ มันต้องเท่ากันค่ะ เหมือนเดิมเลย เหตุผลก็เหมือนเดิมเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ามันใช้รัศมีของ วงกลมเดียว กันนะคะ และถัดไปก็คือจากที่เราได้มาเมื่อตะกี้นะคะ ก็คือ สามเหลี่ยมซ้ายกับสามเหลี่ยมขวาจะมีมุมที่เท่ากันอยู่ก็คือมุม1เท่ากับมุม2นะคะ มุม1เท่ากับมุม2จากการพิสูจน์ข้างต้นนะคะ และมีอะไรเท่ากันอีก เมื่อกี้มีด้านตรงนี้แล้วนะคะ มีมุมตรงนี้แล้ว และอีกอันนึงก็คือสามเหลี่ยมซ้ายก็มีเส้นตรงกลาง สามเหลี่ยมขวาก็มีเส้นตรงกลางเหมือนกัน ดังนั้น P คราวนี้ต้องเป็น P อะไรคะ ต้องเป็นแค่ PC เนาะ PC เท่ากับ PC ค่ะ ซ้อนทับกันแบบนี้เรียกว่าด้าน รวม ดังนั้นได้ครบแล้วนะคะ 3 อันมีอะไรบ้าง มีด้าน ต่อไปเป็นมุม และถัดไปเป็นด้านนะคะ ดังนั้นสามเหลี่ยมซ้ายบนกับสามเหลี่ยมขวาบนอันนี้ก็เลยมีความสัมพันธ์แบบ ด้าน มุม ด้านนั่นเองค่ะ ด้านมุมด้านนะคะ เท่ากันทุกประการแล้ว สรุปยังไงต่อล่ะ ไปไงต่อดี เราก็จะได้มุมเพิ่มเติมอีกค่ะ ว่ามันจะมีมุมที่เท่ากันเป็นคู่ที่สมในกันนอกจากมุม 1 กับมุม 2 แล้วมีมุมไหนอีกที่เท่ากันก็คือตรงนี้ค่ะ 3 กับ 4 ตรงนี้นะคะมันเท่ากันทุกประการเนาะ เราเลยได้ว่ามุม 3 เท่ากับมุม 4 ค่ะ อันนี้จะเรียกว่ามุมคู่ที่ สมในกัน จะทำยังไงเดี๋ยวให้ได้มุมฉาก ยาวมากนะคะ จะทำยังไงให้ได้มุมฉาก เราก็ไปต่อค่ะ เนื่องจาก 3 กับ 4 เนี่ยอยู่ชิดติดกัน รวมกันกลายเป็นเส้นตรงพอดีเลย มุมตรงพอดีเลย ดังนั้นนะคะ เนื่องจากนะคะ ขอใช้คำว่าเนื่องจากเนาะ มุม 3 บวกกับมุม 4 เนี่ยต้องได้เท่ากับ 180 องศาค่ะ เพราะว่ามันรวมกันแล้วเป็นขนาดของ มุม ตรงนั่นเอง รวมกันเป็นเส้นตรงพอดีเลยได้มุมตรงนะคะ เราก็เลยได้ว่านี่จาก2บรรทัดนี้นะคะ 3 ก็ต้องเท่ากับ 4 และ3บวก4ยังได้ 180 อีกต่างหาก แบ่งให้เท่าๆกันค่ะ แบ่งให้เท่าๆกันแล้วรวมกันได้ 180 แสดงว่าคนละเท่าไหร่ดี มุมละเท่าไหร่ดี รวมกันได้ 180 อย่างละครึ่ง เราก็ต้องได้ว่า มุม 3 เท่ากับมุม 4 ต้องเท่ากับ 90 องศาค่ะ แบ่งครึ่งไปเลยนะคะ เราใช้สมบัติ ของการ เท่า กันนั่นเองค่ะ ดังนั้นจากรูปนะคะ บรรทัดสุดท้ายสรุปแล้วเราได้แล้วค่ะว่ามุมตรงนี้เป็นมุมฉาก เส้นที่เราสร้างก็เลยตั้งฉากนะคะ เส้น PQ ก็เลยตั้งฉากกับ AB ดังนั้นครูจะสรุปว่า ACP ตรงนี้นะคะ กับมุม BCP เท่ากับ 90 องศาค่ะ ก็คือสมบัติการเท่ากันนะคะ การให้เหตุผลข้อนี้ก็จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ การสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเหลือหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็คืออันที่ 6 นะคะ อันที่ 6 ก็คือการสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้นะคะ คราวนี้จุดก็จะอยู่บนเส้นตรง AB และตรงจุด P นะคะ แล้วก็จะเหลืออีก1การพิสูจน์เนาะ การให้เหตุผลนะคะ ก็ไว้ครั้งหน้านะคะ เราก็จะมาลุยกันต่อนะคะ ในข้อที่ 6 แล้วก็จะขึ้นเรื่องสุดท้ายด้วยนะคะ คือการแยกตัวประกอบของพหุนามนั่นเองนะคะ